สบายดี สวัสดี FC เบอร์สุผู้สุคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวขนห้วยยาง มื้อนี้สาวขนห้วยยางก็อยู่แก้งกอกเนาะอยู่บ่อนเขาแข่งเรือหั้นแหละเนาะ มากะหนทางกะเปื้อนเปื้อน บ่มีหนทางลงไปเบิ่งเนาะเฮาก็เลาะฮอบเบิด เฮาก็ได้มาอยู่หัวขัวมื้อนี้ <laughs> เลาะฮอบทีบฮอบแดนเนาะเพราะว่า บ่มีบ่อนอยู่บ่มีบ่อนจอดรถเนาะ หนทางก็มีแต่ขี้ตม ตกขี้ตม ตีนก็จนมีแต่ขี้ตมเนาะ ฮ้อนหลายบรรยากาศกะ <laughs> หักฮู้ว่าฮ้อนก็ยังละผมเนาะจนแม่นซั้นว่าปึก ละผมแล้วจะงาม สาวขนก็สิพาย่างมาเบิ่งเนาะ ใกล้สิส่วงแล้ว แต่หั้นเราก็บ่รู้ดอกเพราะบ่เคยมาเบิ่งจักเทื่อ เอ้ยเอ้ย เอ้ย
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องมันมืดอะไร
มากับสามสาวเนาะมื้อนี้เนาะ มีน้องปานีแล้วก็สาวแพน
แย่ง
บ่อนอันนั้นก็อยากมืดๆแหน่ เพิ่นกำลังสิส่วงเรือเนาะ คักๆบรรยากาศก็ได้แต่อยู่ทางเทิงค่ะ บ่อนคนก็สิหลายกว่านี้เนาะแต่บ่มีบ่อนจอดรถสาเหตุที่บ่ได้ไปก็ได้ ตอนเฮาก็มาอยู่แบบว่า อยู่ต่อหน้าเรือเลยหั้นนะ เพิ่นก็ใกล้สิไปแข่งแล้วเนาะ ตั้งแต่เกิดมาหาก็เคยมาเห็นเนาะ ก็ใกล้แล้วเนาะใกล้สิได้แข่งแล้วตอนนี้ก็ได้ เฮาก็บ่ฮู้ว่ายกนี้เป็นยกที่เท่าใดเนาะ ทีมหยังกับทีมหยังอันนี้
ไหลลง ลำพังไหลลงลำพังไหลลง
เพิ่นก็แข่งแล้วตอนนี้เนาะ บรรยากาศก็แคมเซหั้นแหละเนาะ เฮาก็อยู่ต่อหน้าที่เพิ่นแข่งกันเลยเนาะ เด่นกว่าหมู่หั้นนะ <laughs> หยอกหยอก บรรยากาศก็ไคแหน่แต่ยังมีร่มให้อยู่เนาะ คนทางพู้นก็หลายหลาย
ลำพังไหลลงลำพังไหลลง
พู้นแหละ
ไหลลงมาแห้งลำพังไหลลงมาแห้ง ไหลลงมาแห้งลำพังไหลลงมา
เพิ่นกำลังสิแข่งกันเนาะตอนนี้ก็ได้เนาะ
ลำพังลำพัง
ใกล้สิแข่งกันแล้ว บ่อยากพร้อมกันเนาะจักหมดใด <laughs>
ได้แล้ว
ยังบ่อยากพร้อมเพรียง ไปแล้วบัดนี้เนาะ หันอหลี <laughs> เออ เรือลำนี้ก็กำลังสิไปอีกแล้วเนาะ สาวคนก็บ่ฮู้ว่าเป็นลำที่เท่าใด เพราะว่าเมื่อกี้นี่ก็คือสิเป็นลำที่หนึ่งเนาะที่เราได้เห็นมาหั้นนะ
แข่งได้จักรอบแล้วเนี่ย
เฮาก็ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นแข่งได้จักรอบแล้วเนาะ เฮาหาก็มาเห็นนี่แหละ ลำที่สองที่เฮามาเห็นก็กำลังใกล้สิออกอีกแล้วเนาะ มาก็ยังไคแหน่ยังได้ทันเนาะ เกือบบ่ได้เบิ่ง <laughs> เพราะว่าเฮาว่าสิหลบเมือเนาะ แต่ก็ยังมีบ่อนอยู่อยู่
นี่น้ำเรือประธานนี่ เขาก็มาสามคน ไอ้คน
โดย เฮาก็อยู่หน้าครัวแบบมั่นใจเลยเนาะ
คือคันได้ชนะเขายังบ่ฮู้
บ่จักหยังเลยแบบ
ไปแล้วพี่น้อง โคตรไวเลยเขาคือหนักเนาะ
ค่อย
ไปแล้ว
สีหยังสีหยังเว้าได้อันนี้
สีฟ้ากับสีฟูเนาะ โอ้โห สีผสม
สีผสม สีผสม
สีผสมแล้วก็สีผสมพี่น้อง
อันนี้เป็นลำที่สามกำลังสิออกอีกแล้ว เพิ่นก็ไปเวเฮือเนาะตอนนี้ก็ได้ เกิดมาหาก็เคยมาเบิ่ง <laughs> หาก็เคยเห็น เว้าอีหลีหาก็เคยเห็นแม่น ความรู้สึกเป็นแนวใด
ม่วนม่วนแล้วก็แดดแล้วก็เมื่อย
ปิ่นมาหากล้องปิ่นมาหากล้อง
ม่วน
เป็นแนวใดทางมา
เยี่ยม ลำบากแฮง
ลำบากแฮง ปีหน้าสิมาอีกบ่
พอแล้ว ปีหน้าเขามาก็เอาผัวมาเบิ่งนำเลย
<laughs> ฟ้า
ปี
อยาก
นี้โสดนะก็เลยมาคนเดียวปีหน้าโอ้ย เอาผัวมาแล้ว
เอ้ย
พี่ฮือเลยเอาลูกน้อยมานำบ่
ปีฮืออีกก็เอาลูกบัดนี้แล้วก็ ปีตึงอีกก็เอาลูก
อันนี้เฮายืนค่ะมันเป็นยืนบ่อนหัวครัวเนาะคนก็สิบ่มีหลายหั้นนะ ผู้ปกติมันเป็นบ่อนแข่งอยู่พู้นบ่อนเขาเชียร์เนาะสิซะคนก็ว่าบ่อนแข่งเนาะบ่แม่น บ่อนเพิ่น
แข่งวันนี้
เออบ่อนแข่งค่ะบ่อนนี้เนาะบ่อนเพิ่นปล่อยเรือมาหยังหั้นนะ แต่บ่อนไปเชียร์หาแม่นอยู่ทางพู้นพู้นเนาะแต่ก็ สาเหตุที่บ่ได้ไปก็คือแบบว่ารถเราบ่มีบ่อนจอดเนาะเราก็เป็นห่วงรถหั้นแหละเราก็เลยบ่ได้ไป เรามาแต่บ่อน แข่งเรือเนาะเราก็มาเลาะตลาดแก้งกอก
มืดไป
อือมืดๆมันอยู่ในหั้นเพิ่นว่างามงาม <laughs> มานี่เพิ่นว่าขี้ร้าย เลาะซื้อหมาก หอยปัง อันนี้ก็เป็นตลาดแก้งกอกเนาะ ทางใดเขาขายหอยปัง
ฮะ
หอยปัง
เพื่อ ตบ
หน้าตาตลาดแก้งกอกเป็นแบบนี้ หาก็ได้มาเลาะเนาะสาวคนก็เคยมาเลาะตั้งแต่เคยเทื่อที่สองเทื่อนี้เนาะเทื่อที่หนึ่งแม่นพาอ้าย มาหาหมอเนาะหาหมอกับอ้าย อันนี้เป็นเทื่อที่สอง อันนี้เราก็มาหลิ้นมาเบิ่งมาหัวเนาะ แต่ก็ เบิ่งก็เบิ่งซื่อๆหั้นแหละ ฮอดบ่ม่วนปานใดซ้ำเนาะ <laughs> บ่สมปวดสมห่าวอยากมาติ ในไสหอยห่า ในไสในไส ปิ้งปลา บ่แม่น
เรื่องได้หอยหยัง
หอยปังหอยปัง
หอยปังมีบ่
บ่มี <laughs> ซอกแนวถาม
ไปซื้อ
ข้อย หอยปังบ่มีเราก็ต้องซื้อของใช้เราเนาะจักเล็กจักน้อย
ได้ลิปสติกบ่อึด
เบอร์ใดงามอันนี้ เบอร์10งามนะ
งาม
งามติ เบอร์8มีบ่ ไปสินี่
เบอร์8เบิด
ฮอดบ่มีซ้ำเนาะเบอร์ที่เราใช้ก็ได้ เราก็สิเลาะไปเรื่อยๆ เฮาใส่สติ๊กเฮาก็สิใส่ เบอร์6กับเบอร์8เนาะป๊าบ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 
นี่
เห็นแล้วเห็นแล้ว ป๊า
อันหนึ่ง25,000จ้ะ
สบหลายแท้อันนี้
เบอร์8เด้อ
เฮาก็สิเอา
9แล้วว่าอันนี้นะ
อันจะขาย พรเซรั่มซอง 13,000 เบอร์6 นาง
อันนี้เบอร์ 8
มันต้องมีขีดอันนี้วะ9ได้อันนี้ค่ะมันเป็น6
อันนี้ค่ะเบอร์6จ้า
แม่นนะ นี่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 เขาทำแบบนี้ <laughs>
แม่นใช่บ่
คันต้องมีขีดเลยเบอร์9
เอาซะเอาที่สบายใจ
ใครเบิ่งก็ได้มันจะเหมือนจาง
เฮาก็ได้แล้ว2อันเนาะ สั่งพอสั่งซื้อหอยแต่ก็บ่ได้เฮาก็ ซื้อของตัวเอง อันนี้เลยเนาะสาวคนมาลิ่น แกงกอกมื้อนี้ก็ได้อย่างเดียวนี่แหละ ข้าวไปกับข้าวมาต่างกันเนาะตอนไปอยู่ในหันหาผมก็ซื้อแล้วก็ละ บัดมาบัดนี้ เป็นแบบนี้เนาะ <laughs> โอ้ ข้างหลังก็เป็นร้านขายคำ โอ้ย อยากลองมาจับคำแกงกอกได้ว่ามันเป็นอะไร <laughs> เฮาก็สิได้มื้อเลยเนาะ อย่างที่ชาวคนได้ก็ ลิปสติกนี่แหละไม่ได้หยังหลายดอกมาลิดเบิดมื้อก็ได้เนาะ เอาเลยเนาะคลิปนี้สาวคนก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อถ้าผิดพลาดประการใดสาวคนก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ คันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคนเฮ็ดคลิปอื่นอีกเนาะ คลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดี